โอเค ก็สวัสดีครับ สำหรับสมาชิกท่านHonyaku ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของ Indicator ต่อจากที่เราคุยกันเมื่อคืน เมื่อคืนเราได้Indicator มาตัวหนึ่งเนาะ เรามาลองใช้งานดู มันก็น่าใช้งานดี ครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว Fair Value Gap คือหาการ peak หาการ climax หาการทำ liquidity อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ด้วย Fair Value Gap ตัวเดียวเนี่ย เราสามารถแปล นะครับ ออกมาเป็น ลักษณะในรูปแบบต่างๆได้ คราวนี้ ต่อจากเมื่อคืนที่เราคุยกันแล้วก็มันใช้งาน Indicator เนี่ย ประมาณ 4 ตัว แล้วก็มีเสียงโอดโอยบอกว่า ใช้ เป็น TradingView เวอร์ชันฟรี แล้วมันก็ไม่สามารถจะใส่ Indicator ได้ขนาดนั้น โอเค เมื่อคืนก็ลองนึกอยู่ว่า เดี๋ยวให้โปรแกรมเมอร์นะครับ ก็คือให้แอดท็อปเป็นคนทำ ก็เนี่ยเช้ามาแอดท็อปบอกไม่ว่างไปเรียน อ้าว <laughs> เลยมานั่งทำให้ นะครับสุดท้ายออกมาก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะมี 1 คือ High Time Frame Candle ก็คือแท่งเทียนของ Time Frame ใหญ่ แล้วก็จะมี Fair Value Gap Fair Value Gap ก็คือจุดที่เป็น Imbalance นั่นเอง จุดไหนที่เป็นลักษณะ base เล็กๆ แล้วส่งออกไปเป็น Imbalance นะครับ ไอ้เจ้า Imbalance นั่นแหละก็จะเป็น Fair Value Gap แล้วก็จะมี ใส่เรื่องของ Moving Average เข้าไป 3 เส้น นะครับ อันนี้ 3 เส้นเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ โอเคนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายเป็น Market Session ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ตอนแรก ใส่ครบเลยครับ หน้าตามันออกมาแบบเนี้ย เนี่ย ก็เห็นแซวๆกันใน Discord บอกว่า หาแท่งเทียนเริ่มไม่เจอละ มีแต่ Indicator คือให้ไปครบนะครับ จะใช้แค่ไหน ก็ on มันขึ้นมาแค่นั้นแหละ อันนี้เจอแซวไง อะไรกลับไปแก้ใหม่ กลับไปแก้ใหม่เสร็จปุ๊บ คราวนี้เหลือแค่นี้ครับ พอเรา Import เข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เราเห็นแค่นี้แหละ เห็นแท่งเทียน High Time Frame ด้วย แล้วก็เห็น สีเข้มๆ ก็คือ Fair Value Gap หรือ Imbalance นั่นเอง เห็นนะฮะ อันนี้คือหน้าตาที่เราคุยกันเมื่อคืน จาก 4 Indicator ก็จับ นะครับ ยำๆบอกอร่อยเหลือแค่ 1 Indicator แต่เอา 4 อันอะไรยัดเข้าไป สำหรับสายฟรีนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้เวลาเราใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ก็สมาชิกแจ้งมานะครับ ช่องทางเดิม แล้วก็พอเราได้เข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ เวลาเรากด Indicator นะครับ มันจะอยู่ตรงคำว่า invite only script นะครับ invite only script กดเข้าไปก่อน แล้วก็จะมีเป็นชื่อให้คุณเลือก อันนี้ใน invite only เนี่ย มันก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้มีน้องเขาให้ตัว Calendar มาตัวหนึ่ง เห็นเขาว่าเขาจะแจกฟรีแล้วแหละ แต่ว่าเอามาให้ลองใช้นะครับกำลังว่าจะลองอยู่ ยังไม่ได้เคย on ของเขาเลยนะ เคย on ของเขาที่หนึ่ง แล้วมันไม่มีอะไรก็เลยแจ้งเขาไปว่ามันไม่มีอะไร แล้ววันนี้มันจะมีอะไรไหมเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่มีอะไร on ผิดวันปะวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยถามเจ้าของทีหลัง อ่ะ เอา indicator ตัวนี้ก่อน อ่ะ โฟกัส โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นนะครับ ผมจะบอกว่าไอ้เรื่องความยุ่งยากมากมายนะครับ เรื่องการไล่สวิงปอง <laughs> ปวดหงปวดหัว มันไม่ได้มีอะไรยากเลย มันมีเฉลยแล้วเดี๋ยวนี้มันมี High Time Frame Candle จบเลย รู้หมดเลย ไอ้ที่ตีสวิงมามันถูกหรือเปล่า ไม่ต้องไปให้คนอื่นตรวจด้วย ตรวจเองเนี่ยแหละนะครับ เห็นเนาะ อันนี้เราใช้เครื่องมือตัวนี้ในการพูฟนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวอย่างที่บอก ก็คือมี High Time Frame Candle ก็คือไอ้ลางๆเนี่ย เป็น High Time Frame Candle มี Fair Value Gap ก็คือไอ้เข้มๆ มีเส้น MA ที่เรายังไม่ได้ on แล้วก็มี Session ที่เราไม่ได้ on อันนี้มาดูวิธีการปรับแต่งตั้งค่าการใช้งาน Indicator นะครับ Indicator ตัวนี้ไม่มีใน MT4 ไม่มีใน MT5 มีแต่ TradingView ล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำมาให้ด้วยความรวดเร็ว มันย่อมมีความเป็นไปได้ที่มันจะผิด <laughs> ออกตัวไว้ก่อนเลย ทำประมาณไม่ถึงชั่วโมงมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจออะไรยังไงแจ้งด้วยนะ ตอนนี้ก็คือคิดว่ามันคงใช้ได้ <laughs> คิดแค่นี้ พอเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ ก็เลยอ่ะ เอามาให้ใช้กัน แล้วก็ <coughs> เดี๋ยววันจันทร์ก็คงได้เห็นนะครับ การใช้งานในภาคสนามจริงนะครับ อันนี้มาดูการตั้งค่าก่อน การตั้งค่าอย่างที่บอกคือมันจะมีเรื่องของแท่งเทียน time frame ใหญ่ใช่ไหมครับ แท่งเทียน time frame ใหญ่เนี่ยเราสามารถล็อกได้ อย่างเช่น ล็อกไปเป็นเท่าไหร่ สมมติคุณเทรด 3 วินาที คุณก็มาล็อกไว้ที่ 1 นาทีอย่างเงี้ย ถ้าคุณเทรด 4 ชั่วโมง คุณอาจจะล็อกไว้ที่ อะไรครับ day หรือคุณเทรด1ชั่วโมง หรือคุณเทรด M15 ล็อก day อย่างเงี้ย ก็ทำได้ หรือคุณเทรด time frame เล็ก M5 M15 คุณล็อก 4 ชั่วโมง คุณก็มาล็อกไว้ตรงเนี้ย ถ้าเป็น time frame มาตรฐานเลือกได้เลย ถ้าเป็น time frame ไม่มาตรฐานให้เลือกไปที่ custom นะครับ เช่น คุณต้องการ time frame ที่ 40 นาทีอย่างเงี้ย คือตรงนี้มันไม่มีให้คุณเลือกใช่ไหมมันมี 45 เลย 30 45 1 ชั่วโมง อันนี้คุณอยากได้อะไรก็ไม่รู้ที่คุณอยากได้อะ time frame อะไรที่คุณอยากได้ คุณก็ใส่เข้าไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ติ๊ก เห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่ได้ติ๊ก มันก็เป็นตาม frame ที่คุณเลือก แต่คราวนี้สมมติว่าคุณไม่เลือกอะไรเลยเนี่ย ให้คุณไปดูแท่งสุดท้าย แท่งสุดท้ายมันจะบอกว่าคุณ เห็นไหมครับ ไอ้ตรงแถบสีเนี่ยมันคือ time frame อะไร เห็นนะ บางที เอ๊ะ ไอ้ตัว hide time frame candle เนี่ย ตกลงเราใช้ หรือว่าเรากำหนดเอาไว้เป็นการล็อกที่ time frame เท่าไหร่ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยโชว์มาเป็น 1 ชั่วโมง ก็แปลว่า time frame ใหญ่คือ 1 ชั่วโมงที่มันล็อกเอาไว้นะครับ ถ้าเราอยากแก้ก็มาแก้ตรงนี้นะครับ สรุปวิธีปรับ Hide Time Frame Candle นะครับ ก็คือไปตั้งค่าในส่วนของ Candle Setting นะครับ Time Frame เลือกเอาเลย จะเอา Time Frame อะไรจัดไป อันนี้ด้านบนเนี่ย มันจะมีเรื่องของ Fair Value Gap ในกรณีเราไม่อยากได้ Fair Value Gap เราไม่อยากได้ Imbalance นะครับ ก็ปรับความใสเนี่ยครับให้เป็น0พอกดโอเคปุ๊บ มันก็จะหายไป กลายเป็นแท่งเทียนปกติเห็นนะฮะ ต่อมาครับ ปรับ Fair Value Gap แล้วนะครับปรับตัว Hide Time Frame Candle แล้ว ต่อมาเป็นการปรับ MA นะครับ MA อย่างเช่น ถ้าเราต้องการเฉพาะเทรนอย่างเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ติ๊ก MA 50 as 10 คุณจะใส่ค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้หมดเลย คุณติ๊กไปปุ๊บ เส้นมันก็จะมา อ่ะ เปลี่ยนสีไม่อยากได้สีนี้ เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ กดโอเคเนี่ยคือรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ โค้ดมันประมาณ 2,000 บรรทัดอะ1,800กว่าร้อย1,800อะ1,800ประมาณนั้นแหละ นะครับ ข้างบนเนี่ยก็ใส่ได้เลย จะเอาอะไร จะเป็นปิด เป็นเปิด จะเป็น SMA เป็น V WAP เป็น VWMA เป็น WMA เป็น SMA เป็น EMA ชอบอะไรก็ใส่ไปเลย Backtest ก่อนใช้งานนะครับจำไว้นะ Backtest ก่อนใช้งานนะครับ อ่ะเส้น MA ก็จะมี 3 ติ๊ก อันนี้ก็คือ 3 MA ใช่ไหมฮะ จะมี 3 MA นี้ให้ใช้ เพราะฉะนั้น Hide Time Frame Candle ปรับตรง chart Fair Value Gap ปรับตรงสีนะครับ MA ปรับตรงเนี้ย 3 MA อันสุดท้ายเป็น Session นะครับ Session ให้เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บจะเจอ Session ลอนดอน นิวยอร์ก โตเกียว มันจะมี Time Zone โอเคไหมครับ ในกรณีเราต้องการปรับ อย่างถ้าเกิดเราอยากปรับให้มันตรงกับที่เราใช้ หรือว่าเวลาที่เราอยู่อย่างเงี้ย เราก็สามารถปรับได้ แล้วเวลาในการเปิดปิด session มันก็จะขยับไปขยับมานะครับ แต่ถ้าไม่ได้ตั้งอะไร มันจะ auto อยู่แล้ว สมมติว่าอยากเทรดเฉพาะนิวยอร์กก็ติ๊กเฉพาะนิวยอร์ก มันก็จะดึงเฉพาะนิวยอร์กขึ้นมาให้ เวลาเข้า session นิวยอร์กนะครับ เห็นการเบรกไปทางไหน แล้วคาดว่า volume มันจะสูงในวันนั้นๆ เราก็เทรดไปตามนั้นก็เป็นไปได้ อ่ะ เราต้องการเทรดลอนดอนอีกสัก session หนึ่งเราก็ติ๊ก session ลอนดอนขึ้นมา เราบอกว่าบางทีโตเกียวมันก็โอเคนะ อ่ะ เราอยากเทรดโตเกียวเราก็ติ๊กโตเกียวเข้ามา จริงๆ มันมีอีก session หนึ่งเป็น session ซิดนีย์นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาใส่ไว้ เพราะว่าปกติเราก็คงตื่นมาประมาณ 7 โมงอะมั้งเนาะ <laughs> 7 โมงหรือว่าใครเลิกงานเนี่ยก็คือลอนดอนก็ยังไม่ทันเลย ต้องมานิวยอร์กอย่างเดียวเงี้ยก็เหลือแค่เนี้ย คุณก็ได้อ่ะวางแผนในการออกแบบในการเทรดถูก เห็นไหมครับ อันนี้คือการตั้งค่าครบและ 4 อัน เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาลอง on ทุกตัวพร้อมๆกัน ตึงตึงยังไม่ได้แก้นะฮะ แก้เอาเองนะ <laughs> ไม่ เดี๋ยวผมปรับให้ครับ เดี๋ยวผมไปแก้ให้ หรือว่าถ้าเกิดตั้งอะไรเงี้ย ก็ไปเลือกที่ตรงไอ้ reset setting ก่อนนะครับ ผมว่าจำไม่ได้ว่าตั้งอะไรถูก ตั้งอะไรไม่ถูกบ้างเนี่ย ก็มา reset setting ก่อน ครั้งหนึ่งมันก็จะเก็บค่านะครับมาให้ อ่ะ fair value gap อ่ะ สมมติเราใช้สีเหลืองเหมือนเดิม อ่ะ เข้มอ่ะ fair value gap เลือกแล้ว MA เลือกแล้วนะครับ เอาเฉพาะอเมริกาก็ได้เลือกแล้ว หรือจะเอาลอนดอนด้วยอ่ะเอาลอนดอนอีก session หนึ่งอ่ะเลือกแล้วนะครับ แล้วก็ล็อก สมมติผมล็อกไว้ที่4 ชั่วโมงอ่ะ ผมก็โอเคไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเข้าไปเทรดใน time frame เล็ก ผมก็จะไม่หลง เห็นไหมครับ ผมเข้าไปเทรดใน time frame เล็ก ผมก็จะไม่หลง ผมก็จะเห็นความเป็นไปเป็นมาของ time frame ใหญ่ที่ผมล็อกเอาไว้ เห็นไหมครับ อย่างเราบอกว่าโครงสร้างใน time frame 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราปรับมา 1 ชั่วโมง แต่ที่เราล็อกคือล็อก 4 ชั่วโมง มันจะเห็นจังหวะในการที่เกิดการ peak ถ้าคุณรู้Wyckoff ด้วยก็ดี มันก็จะเดาได้ง่ายขึ้น เฮ้ย มันเกิดอย่างนี้ปุ๊บ กดปั๊บ เห็นกราฟปั๊บ เฮ้ย sweep ใช่ไหมครับ sweep ดันขึ้น buy ไปก่อน ใช่ไหมจะเป็นเทรนอะไรมันจะอะไร เราก็bias ตามที่เราเรียนมา โอเคนะครับ indicator ก็จะใช้งานง่ายๆแค่นี้ ตามชื่อมันเลย High Time Frame Candle Fair Value Gap MA Session มี 4 ตัวปรับได้ทั้งหมด ปิดก็ได้เปิดก็ได้นะครับ ตามนี้เนาะ โอเค ผมทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้ในห้อง Discord ให้หมดแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็ไอ้วิธีการตั้งค่าที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ อยู่ในหัวข้อนะครับ หนังสือนะครับ เข้าไปในห้องหนังสือนะครับ แล้วก็ไปดูตั้งเอาไว้ให้ เรียบร้อยเนาะ โอเค อ้าว ลืมบอก ก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้นะครับ ใครจะใช้เนาะในห้อง Discord อะแจ้งมาด้วยนะครับเนี่ย inbox ส่วนตัวมานะครับ เดี๋ยว อินไว้ไปให้ คือมันก็ไม่ได้เป็น indicator อะไรที่แบบเทพเทิบอะไรหรอก มันก็เป็น indicator ตัวหนึ่งที่ถ้าเรามีระบบเทรดเราจับมา apply ใช้มันก็พอใช้งานได้นะครับ อ่ะ ก็ลองดู ชอบก็ใช้ครับ ไม่ชอบก็ช่างมัน <laughs> โอเคตามนั้น โอเคนะครับ สวัสดีครับ